กว่า1 เดือนครับที่น้ำได้ท่วมเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโบราณสถานนะครับหวั่นเกรงเป็นอย่างยิ่งนะครับที่โบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นจะได้รับความเสียหายนะครับวันนี้ผมได้มาตรวจสอบที่บริเวณวัดมหาธาตุนะครับต้องบอกว่าจุดนี้นะครับเป็นไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะครับที่ติดอยู่ที่รากของต้นโพนะครับตรงนี้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะครับถ้ามาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะต้องแวะมาที่นี่นะครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเศียรพระพุทธรูปนี้นะครับเป็นหินทรายซึ่งเหลือแต่ส่วนเศียรนะครับสำหรับองค์พระนั้นได้หายไปแล้วก็เป็นเศียรพระพุทธรูปสมัยศิลปะอยุธยานะครับซึ่งวางอยู่ในรากของต้นโพนะครับแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าเป็นวิหารรายนะครับเป็นวิหารรายฝั่งตรงข้ามของเศียรพระพุทธรูปก็จะเป็นวิหารใหญ่นะครับต้องบอกว่าเกือบ500 ปีทีเดียวนะครับที่ศิลปะเหล่านี้นะครับยังคงอยู่ให้ประชาชนนั้นได้มาเยี่ยมชมนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ด้านในบริเวณวัดมหาธาตุตรงนี้นะครับต้องบอกว่าจากที่ผมมาตรวจสอบนั้นเวลานี้นะครับไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะครับก็จะมีในเรื่องของพื้นผิวดินนะฮะแล้วก็มีต้นไม้บางส่วนที่มีการล้มลงมาบ้างนะครับเพราะว่าช่วงที่น้ำท่วมนะครับต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์นั้นเขาได้กันไม่ให้เรือชาวบ้านนั้นวิ่งผ่านบริเวณตรงนี้นะครับเพราะกันที่คลื่นนั้นจะกระแทกเข้ามาและอาจจะทำให้ตัวอิฐตัวทรายหรือว่าตัวองค์วัดต่างๆนะอาจจะล้มแล้วก็ได้รับความเสียหายได้วันนี้ต้องบอกว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวติดต่อเป็นกรุ๊ปทัวร์บ้างเป็นส่วนบุคคลบ้างเข้ามาเยี่ยมชมบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับพี่สาหร่ายซึ่งเป็นพนักงานเก็บบัตรที่นี่นะฮะวันนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ช่วงนี้ก็มี ตั้งแต่100ถึง150ขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มมีเข้ามาแล้ว
แล้วเขาติดต่อมาอย่างไรฮะว่ามันสามารถพากรุ๊ปทัวร์เข้ามาเที่ยวได้แล้ว
ก็จะมีเป็นพวกหัวหน้าทัวร์มา confirm ก่อน มาดูสถานที่ก่อนว่าสถานที่พร้อมที่จะพาคณะทัวร์จะขายทัวร์เข้ามาได้ไหม ในความพร้อมของวัดแต่ละวัดที่จะนำชมได้อะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะ
ก็ส่วนมากจะเป็น ที่มา confirm survey สถานที่ก็มีชาวต่างชาติก็มีพวก เป็นพวก ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เป็นพวกฝรั่ง
แล้วเวลานักท่องเที่ยวที่เข้ามาบางส่วนแล้วเนี่ยเขาถามไหมระดับน้ำอยู่แค่ไหนสูงแค่ไหน
ถามค่ะ แต่เราก็ชี้ให้ดูคราบน้ำที่จะมองเห็นคราบน้ำอยู่ตาม
สมมติพี่สลายยืนตรงเนี้ยกับผมเนี่ยน้ำมันอยู่ประมาณไหน
เขา ค่ะ ประมาณ น่าจะแค่คอแค่หู <laughs> ค่ะ
แค่หูของหูพี่สลายนี่นะประมาณนี้นะอยู่ระดับนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าสูงนะ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ถือว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะ
ค่ะมีแล้วค่ะ
จะฝากบอกอะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างไหม
อ๋อ คือ ตอนนี้เรายังเปิดเข้าชมฟรีอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญเข้ามาชมได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่ะ ถ้ามาประมาณต้นเดือนธันวาประมาณวันที่10ไปแล้วเราก็จะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมค่ะ
จากวัดมหาธาตุนะครับผมได้เดินทางมาต่อที่บริเวณวัดโลกยสุธานะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลประตูชัยอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับมาบอกว่าวัดนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีพระนอนนะครับซึ่งมีอายุกว่าเกือบ600 ปีทีเดียวต้องบอกว่าช่วงที่น้ำท่วมนะครับระดับน้ำต้องอยู่ที่ประมาณเลยหัวผมนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่นี่บอกว่าตรงช่วงขาของพระนอนนะครับจะมีรอยร้าวอยู่ที่ประมาณจากพื้นดินนะครับขึ้นมาประมาณเกือบเมตรนะฮะแต่หลังจากที่น้ำลดลงนะครับรอยร้าวเริ่มมีขึ้นไปยันด้านบนด้านบนนู้นเลยนะครับแต่ชาวบ้านก็ยังไม่ปักใจนะครับว่าเกิดจากน้ำท่วมหรือเปล่าต้องรออยู่ที่การตรวจสอบของกรมศิลปากรก่อน ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือยังครับที่อยู่ตรงนี้มานาน
ค่ะก็เริ่มมีแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่เยอะมาก มีแต่ชาวยุโรป แถบเอเชียไม่ค่อยมีแล้วก็คนไทยนิดหน่อยส่วนมากจะมาถ่ายรูป
ตอนนี้เขาเริ่มมีการนำไกด์มาสำรวจยังว่าเข้าเที่ยวได้หรือยัง
มีแล้วค่ะเมื่อวานนี้มีเป็นพวกไกด์เป็นพวกจิตอาสาค่ะคือเข้ามาสำรวจเส้นทางแล้วประมาณวันที่1เนี่ยค่ะอาจจะให้เข้าท่องเที่ยวได้
เห็นบอกว่าวัดนี้จะอยู่ลึกมากบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะหาไม่เจอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบ คือ เมื่อแต่ก่อนเป็นป่าแล้วคือเขาเพิ่งมาสร้างทางให้แล้วทีนี้ คือยังไม่ค่อยมีคนรู้ก็เขาก็เลยไปเที่ยวตรงวัดใหญ่ก่อนเพราะว่าวัดใหญ่ก็เป็นหลวงพ่อพระนอนเหมือนกัน
ต้องบอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยตอนนี้เขากลัวเรื่องอะไรที่การจะมาเที่ยวตรงนี้
ก็น่าจะกลัวเป็นแบบว่า จุดนี้น้ำจะแห้งหรือยังคือเขา ไม่ได้เข้ามาแล้วก็พวกไกด์ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าน้ำแห้งหรือยังส่วนมากจะกลัวเรื่องน้ำ
ส่วนใหญ่จะเป็นทางภาคไหนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ว่ากลัว
แถบเอเชีย
แล้วยุโรปอ่ะ
ยุโรปไม่ค่อยกลัวเพราะว่าที่เห็นมาคือพอน้ำเริ่มลงปุ๊บน้ำยังไม่แห้งก็จะมีรถบัสเป็นแถบยุโรปเป็นพวกฝรั่งเศสจะเข้ามาเที่ยวเยอะ แถบเอเชียไม่ค่อยมีน้อยมากๆ
และตรงนี้นะครับหลังจากที่เกิดรอยร้าวขึ้นเนี่ยทางผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ได้สร้างองค์พระนอนจำลองนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจะมาปิดทองเนี่ยก็จะให้ปิดที่องค์จำลององค์นี้ก่อนนะฮะ เชิญนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เริ่มมีเข้ามาเที่ยวเป็นบางส่วนแล้วรวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับ anakepol pinyo ถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ